สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปดูโมดูล X ของ Lappland นะครับ พอมาถึงคิวของโมดูลสายหลอดแล้วนะ มาดูกันที่โมดูลนะครับ โมดูล X จะเพิ่ม stat ในส่วนของ Max เอช พี พลังโจมตี แล้วก็ความเร็วในการโจมตีขึ้นนิดหน่อยนะครับ มันจะมีเพิ่มในส่วนของ damage ที่ทำเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงแถวที่สองของ trait ตรงนี้นะทำ damage เพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวทนะครับ ก็จะได้ damage มาฟรีๆเลยนะครับ แค่ทำโมดูลขึ้นมา แล้วก็มาที่การอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดทำให้เดิมที่จะโจมการโจมตีของ Lappland จะทำให้ศัตรูติดใบแล้วเนี่ย จะเพิ่มในส่วนของทำให้ติด fragile ด้วยนะครับ fragile คือทำให้โดน damage แรงขึ้นนะ แต่มันก็แรงขึ้นไม่มากที่เลเวลสอง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เลเวลสาม แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ถ้าเอามาแบบขำๆเอามา damage ฟรีๆ ถ้าใครสะดวกอัพก็อัพไปก่อนได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมคงผมข้ามไปก่อน เพราะมันก็ใช้ทรัพยากร พอสมควร คิดว่าเอาไปลงกับตัวที่มันแบบเป็นสายตัวทำ damage จัดๆ อาจจะคุ้มกว่านะครับ ส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้น ก็ติดไว้ก่อน ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์ที่ว่าต้องอัพ เพื่อที่จะทำให้เล่นได้ง่ายหรือว่าผ่านด่านได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนั้นผมค่อยมาอัพอีกทีแล้วกันนะ ต่อมานะครับที่การปลดล็อกนะครับ การปลดล็อก mission แรกให้เอาไปเล่นทำ damage ให้ได้ แปดหมื่น นะครับ damage สะสม ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไร เอาไปลงด่านที่ไม่ต้องเสีย energy ก็ได้นะครับ ส่วนส่วน mission ที่สองเนี่ยให้ลงด่าน สี่เจ็ด ตัวที่ทำให้ได้สามดาวนะครับ มีเงื่อนไขว่า Lappland ต้องจัดการศัตรูที่เป็นแมงมุมระเบิดอย่างน้อย สิบ ตัวนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไร เดี๋ยวไปดูกันว่าผมลงยังไงนะครับ ไปเจอตรงนั้นครับ มาที่ด่าน สี่เจ็ด
うん、
นะครับ ขออนุญาตเป็น practice นะครับ
やっぱり。
ก็ทีมที่จะใช้ก็ตามนี้เลยนะ
今年の東西城の作物は、やはり人間より高いわね。
มาถึงผมรอลงรับแรงก่อนนะครับ
ドクター、イムたちの帰りを待っててね。
悪くない位置取りだね。
แล้วก็ตามโดยกัมมี่
うむ、怖くないよ。
จะเอา Defender ที่เป็นสายฮิวตัวอื่นก็ได้นะครับ คือกะเอามาทั้งฮิวแล้วก็ยืนเลนไปด้วยเลยนะ
位置についたよ。
ลง
さあ、
เพื่อกันไม่ให้ศัตรูมันเดินผ่านไป
あと
แล้วก็สุดท้าย sniper นะครับ
ううん。みんな
ก็ใช้แค่ cruise ก็โอเคแล้วนะ เอามาเคลียร์พวกตัวโดรนที่มันจะบินมาจะเข้าจุดนะครับ
お腹すいた？
ตอนนี้คือ setup เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมเร่งภาพให้เหมือนเดิมนะ เป็นอันจบนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ
味はどうだい？